ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับครูแอ๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแอ๋วก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะ แต่จะไม่ใช่เรื่องในการ how to ดูแลผิวหน้า หรือ how to ดูแลรูปร่างนะคะ แต่จะเป็นไอเทมเด็ดๆนะคะ มาจาก TikTok นั่นเอง เพราะว่าช่วงนี้ครูแอ๋วก็ไปอยู่ใน TikTok ซะส่วนใหญ่นะคะ และก็มีไอเทมมาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกด Subscribe ให้ครูแอ๋วก่อนนะคะนั่นก็คือเคล็ดลับทำให้ห้องของเราหอมแบบธรรมชาติด้วยสบู่นกแก้วสูตรนี้นะคะ ซึ่งเขาเป็นสบู่นกแก้วเป็นสบู่คู่กับคนไทยมายาวนานมากๆนะคะ เขาก็จะออกเป็นสูตรต่างๆออกมา แต่ว่าสิ่งที่ครูแอ๋วประทับใจมากก็คือสูตรไวท์ซากุระนะคะ ก็คือเห็นเขามาทำ how to กันเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปใส่ในห้องน้ำนะคะ เอาไปใส่บนโต๊ะทำงาน หรือแม้กระทั่งเอาไปใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้านะคะ มันจะทำให้ห้องของเราดูหอมนะคะ เป็นธรรมชาติ เหมือนเรายกดอกซากุระจากญี่ปุ่นมาเลยค่ะทุกคน ซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากๆนะคะ มีที่ปอกเปลือกผลไม้ แล้วก็เอาตัวสบู่นะคะ ซึ่งครูแอ๋วก็ได้ทำไปแล้วนะคะ นี่สองแก้วนี้นะคะ แล้วก็ได้ไปวางในจุดต่างๆนะคะ บอกเลยว่าหอมมากๆนะคะ เราก็สามารถใช้นะคะ ที่ปอกเปลือกขูดแบบนี้นะคะ มันจะขูดยากนิดนึง เพราะว่ามันเหลือก้อนนิดเดียวแล้วนะคะ อันนี้ก็ลองขูดให้ดูนะคะทุกคน เราก็ขูดประมาณนึงนะคะ เพราะว่ามีอยู่แล้วนะคะ สองแก้วนะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อสบู่แบบนี้นะคะ เราก็หาแบบที่ใส่นะคะ อย่างของครูแอ๋วก็ ก็ ก็ใส่แก้วอันนี้นะคะ เล็กๆแก้วอะไรก็ได้นะคะ สองแก้วไว้เลยนะคะ หอมมากนะคะทุกคน มันมีแบบหลายสูตรมากๆนะคะ ก็คือเขาออกมาใหม่นะ ก็จะได้แบบสองแก้วนี้ เดี๋ยวแขวก็จะเอาไปวางไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งในห้องนะคะ การที่เรามีห้องมีบรรยากาศแบบกลิ่นหอมๆนะคะ มันจะทำให้ลดอาการตึงเครียดนะคะ ทำงานแบบไม่เครียดนะคะ ทำงานแบบมีความสุขนี้ครูแอ๋วก็ได้มาแล้วนะคะ โอ้ยหอมหอมมาก เดี๋ยวเราไปหาที่วางกันนะคะทุกคน ก็จะเอามาวางไว้บนมุมพักผ่อนของครูแอ๋วนะคะ ซึ่งชอบมุมนี้มากๆนะคะ เวลามานั่งเล่นนะคะ ก็จะได้กลิ่นแบบหอมๆแบบนี้นะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ทุกคนหอมมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนครูแอ๋วต้องขอตัวไปพักผ่อนนะคะ อยู่กับมุมแบบหอมๆแบบนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ครูแอ๋วด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากครูแอ๋วทุกๆคลิปเลยนะคะ แล้วค่อยเจอกันค่ะ บ๊ายบาย